อินกะออยชุดอยหกสิบห้าเพื่อนๆ น้องใหม่ล่าสุดคอลเลกชันใหม่เลยค่ะคุณคุณวันนี้ก็เลยมาแนะนำคือจริงๆ ลักษณะเสื้อแบบนี้นะคะ เราเคยลงไปแล้วมันเป็นอินกะออยชุดอยสี่สิบเก้าแต่ว่าอย่าไปพูดถึงน้องเขาเลยค่ะ มาพูดถึงชุดนี้ดีกว่า ถึงแม้จะเหมือนกันแต่ก็มีความแตกต่างก็คือรุ่นนี้นะคะอ่ะอันที่เหมือนก็คือแขนค่ะคุณเป็นแขนพองๆแบบนี้คือดูเก๋ไก๋มาก ตรงนี้นะคะ แต่งด้วยลูกไม้คุณ ลักษณะคือแต่งด้วยลูกไม้ทรงบานๆแบบนี้เก๋ไก๋มาก แล้วสำคัญคือมันใส่สบายนะคะ คุณนี่มันเหมือนเป็นเสื้อแบบไม่มีแขนนะคะ แต่ว่าพอมาปกมันก็แบบเออดูดีเลยค่ะคุณ แล้วเป็นกระดุมหน้ามันใส่ง่ายตรงนี้มันดีตรงนี้คือมันเป็นกระดุมหน้าคุณ ลืมบอกไปว่าผ้าที่เอามาตัดนะคะ เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายใส่สบายไม่ร้อนนะคะ เป็นทรงเข้ารูปคุณเข้ารูปจากปกติเข้าสองนิ้ว ตัวนี้ก็จะเข้าสี่นิ้วนะคะ ก็ให้เห็นสัดส่วนสวยงามนะคะ เสื้อแบบนี้ก็เหมาะใส่ไปงานไปการได้เลยใส่ออกงานได้เลยใส่กับผ้าถุงใส่กับกระโปรงคือเลิศหรือว่าจะใส่กับกางเกงก็โอ้ดูดีดูไฮโซเหมือนกันนะคะ เรามีสีอะไรมาบ้างนะคะ สีแรกก็คือสีชมพูกลีบบัวแบบที่แม่ค้าใส่นะคะ สีนี้ก็สวยสดใสใส่แล้วออร่าพุ่ง หรือว่าจะเป็นสีขาวคุณ สีขาวนี่ก็คือใส่ไปงานบุญมันคือเลิศเลยนะคะ คือดูดีมากเพราะว่าคอก็ไม่กว้างเกินไปก็กำลังดีเลยคุณ หรือว่าจะเป็นสีครีม สีครีมก็ใส่สวยเช่นกันใส่ได้กับเสื้อผ้าแมทกับเสื้อผ้าเยอะได้ทุกเฉดสีเลยนะคะ มีอยู่สามสีให้คุณได้เลือก ส่วนไซส์นะคะ ไซส์ก็เริ่มแต่เบอร์สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หกนะคะ ใครที่ใส่เบอร์อะไรก็เอาไปใส่ได้เลยคุณ ใส่สบายคุณแบบ อยากจะบอกว่าใส่สบายแล้วใส่สวยมากดู จะใส่ให้ดู <laughs> แอคท่าถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ส่วนราคาอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบถ้าใครเก็บปลายทางอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบส่งให้ฟรี บอกเลยว่าสวยทุกสีคุณ เอาไปใส่เถอะค่ะมันสวยจริงๆนะคะแม่ค้าอยากจะบอกคุณใส่กับกางเกงก็ดูดี ใส่กับผ้าถุงก็ดูเลิศโอเค ไปแล้วจ้า